นี่คือเหตุผลทำไมทุกคนถึงรักประเทศไทย อันดับที่หนึ่งอาหารไทยเป็นอาหารที่รสชาติอร่อยมาก มีความเผ็ดที่โดดเด่นไม่ว่าจะอาหารแบบไหน ก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นักท่องเที่ยวที่มากิน ก็ยังบอกอร่อย จึงทำให้อาหารไทยโด่งดังไปทั่วโลก อันดับที่สอง ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม เต็มไปด้วยวัดที่งดงามที่มีลักษณะเฉพาะลายลักษณ์อักษรต่างๆ สถาปัตยกรรมที่การออกแบบมีความปราณีตที่สวยงามมาก ทำให้เป็นที่โด่งดังระดับโลก จึงทำให้เป็นที่รู้จักเป็นอย่างมาก และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยอีกด้วยนี่แหละคือเสน่ห์ของไทยที่ต้องมาสัมผัสสักครั้งในชีวิต อันดับที่สาม บ้านนอกลูกทุ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เด่นมากของประเทศไทย เพราะว่าการทำเกษตรกรรมไทย ก็เป็นที่นิยมมากเลี้ยงสัตว์ต่างๆ และบรรยากาศที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายด้วยลมเย็น และมีความเป็นธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีทั้งต้นไม้และทุ่งนาทำให้ดูๆไปแล้วมีความสุขอบอุ่นในเวลาเดียวกันจนทำให้รู้สึกคิดถึงบ้าน